คุณเต็นพิชยาและคุณเดียเตชะทัศน์ครับ ถ้าเกิดเราทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราจะเริ่มที่คุณเต็น สุสานคนช้ำเชิญครับ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่ง สุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
มาถึงคุณกันบ้างนะครับ คุณเดียกับเพื่ออะไร เชิญครับ
เพื่ออะไร ที่ทำทั้งหมดนี่ฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้ฉันโดนเขี่ยทิ้งเพื่อให้ฉันนั้นถูกชิงเจ็บจริงๆแถมยังไม่เข้าใจ ลดน้ำหนัก เหนื่อยจะตายฉันแล้วฉันทำเพื่ออะไร อดอาหารทำข้าวเก็บกดทุกความต้องการรู้ไหมฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้เธอรักและเห็นฉันนี่อยู่ในสายตา รอปรารถนา ได้ท่านมาชื่นชมสมใจ ฉันนั้นจึงยอมอดทนสู้ทนอดกลั้นถึงแม้ว่ามันจะนานยากเย็นแค่ไหนโดยหวังว่าสักวันหนึ่งฉันนั้นจะมาเห็นใจยอมเคียงข้างกายคู่กัน เพื่อให้เธอรักและเห็นฉันนี่อยู่ในสายตา รอปรารถนา ได้ท่านมาชื่นชมสมใจ ฉันนั้นจึงยอมอดทนสู้ทนอดกลั้นถึงแม้ว่ามันจะนานยากเย็นแค่ไหนโดยหวังว่าสักวันหนึ่งฉันนั้นจะมาเห็นใจยอมเคียงข้างกายคู่กัน ลา ลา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  ลา ลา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 
สุดยอดอีกเหมือนกัน 101 คนบน W ครับ คุณเลือกใครเชิญโหวตครับ และตอนนี้ครับ101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ มา ผมขอดูคะแนนครับ โอ้โห โอ้โห90 ต่อ 11 90 ต่อ 11 ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คุณเดียครับ เห็นคะแนนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ90 ต่อ 11
ถือว่าเป็นคะแนนที่ห่างมาก และผมก็มั่นใจว่า 90 คะแนนเป็นคะแนนของผมครับ
ได้เห็นคู่แข่งแล้ว เขามีฝีมือมากเห็นคะแนนแล้ว90 ต่อ 11รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะต้องบอกพี่เดียนะคะว่าเงิน10 ล้านที่เต้นอยากได้เนี่ยอยากจะไปซื้อสวนให้คุณแม่สวนยางนะคะ
ครับ
คือ50,000เนี่ยเพิ่งได้2ต้นค่ะไม่พอค่ะ
เพราะฉะนั้นเต้นไม่สนใจเงิน 50,000 บาทก้อนนี้
ค่ะอยากได้ทั้งสวนค่ะ <laughs>
มีอะไรจะแนะนำเขาหน่อยไหมฮะ
หนูอยากให้พี่เดียหยิบค่ะ สั้นๆหยิบ หอยออิบอหยิบค่ะ
เงิน 50,000 รักษาชีวิตแม่ผมไม่ได้ครับ
ผมจะนับถอยหลังจาก3นะครับ สิ้นสุดการนับ ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้ 3 2 1คุณเต้นกับ 50,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแปลว่าคนที่เข้ารอบต่อไป คุณเดีย เอาล่ะมาดูซิว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณเต้นจะถูกหรือจะผิด 101 คนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ คุณเดีย นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณเต้นนะครับคุณเต้นไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าเธอได้เงินจาก The Winner Is 50,000 บาทคุณเต้นครับ